ถ้านั่งที่บาร์ก็ต้องตรวจบัตรประชาชน แล้วคือเนี่ย ก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา ไม่ได้เอาพาสปอร์ตอะไรมาเลย คือฝ้ายลืมฝ้ายอะลืมลืมหมดเลย แล้วก็จะโชว์รูปให้เขาดูจากโทรศัพท์แฟนก็คือแบบ ไม่ได้จะต้องเป็นแบบว่าเป็นก๊อปปี้หรือว่าเป็นแบบ พาสปอร์ตเท่านั้น เป็นของจริงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ร้านคือแบบคนเยอะมากแล้วก็ แลดูวุ่นวายอ่ะ แบบอยู่กลางสี่แยก <laughs> ร้านที่สองที่แบบตรวจ บัตรตรวจอายุนะ โอ๊ยอีดอก <laughs> กูจะไม่แดกแล้วเลิกดื่มแอลกอฮอล์นะคะไม่มันเป็นความผิดของเราเองนี่แหละที่เราไม่ได้เอาบัตรประชาชน เราไม่ได้เอาพาสปอร์ตมา เค้กกล้วยหอมโคตรอร่อยก็เลยแบบติดก็เลยต้องมาอีกนะแต่ร้อนมากก็อุ่น
Okay, here you go. All right.
We have similar underground too.
We have similar underground too.
I'm gonna get you! Ba- baby sheep are cute.
สวัสดีค่ะทุกคนเอ่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Tell You My Story นะคะ วันนี้ก็หน้าเต็มแต่งหน้า วันนี้ก็คือจะมาให้ทุกคนดูนะคะว่าเอ่อวันเสาร์อาทิตย์ในฮาวายเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็ตื่นเช้ามานะคะ ดื่มกาแฟ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้มันจะพิเศษหน่อยก็คือเราจะณตอนนี้เรากำลังจะไป เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นงาน it's like event
It's it's a Orchid Society, the Hilo Orchid Society meeting.
อืม แล้วก็ฝ้ายก็ตามแฟนไปด้วย เพราะว่าไม่อยากอยู่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีไปช่วยเขาขายขายของขายเอ่อขายต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่งานมีอะไรน่าสนใจบ้างอืมร้อน
Yeah, they are.
This is all
But most of the others here are, are warmer growing plants.
Yeah.
This one, that's
Oh, this one, uh, somebody bought already. Oh, that's cool. Oh, that's
Get a little.
that's good. Yeah.
Was that before?
Oh, this, yes, yes. So, um, for you, it's thirty total. thirty, so twenty and ten. Okay.
And you can take credit card, yeah?
Because there wasn't room on the side of an auction table, I was told,
จะบอกว่านี่ไม่เคย มางานอะไรแบบนี้เลยนะ อัน นี้คือแบบเป็นครั้ง
and then Glenn said it is not an opportunity plant.
แรกที่มา
So although you had your eyes on it,
คือที่มา เพราะอะไรรู้ปะ มาขาย ของมาหาเงิน
you can still buy a lot of opportunity tickets, but
ส่วนมาก คนที่มาที่นี่ก็จะเป็นแบบ
that one's not gonna be there, sorry. Glenn decked out today to show you what else, uh, the other
ผู้เฒ่าผู้แก่อะไร อย่างเงี้ย อย่างที่เห็นไป เมื่อสักครู่นี้
items that we have with our
Why people grow Bulbophyllums. They're just really fun and really different kind of plants. Okay, Caleb is a, a really interesting guy. He's part of our orchid judging community. Um, he owns two nurseries now. Oh, I know what it is. I know what changed with Caleb.
The girl.
This, this beautiful, uh, this beautiful partner of his um, has uh, made, uh, I, I like to say that Caleb is now in bloom, in full bloom, uh, as a result uh, of, of this. So congratulations.
Well, first let me say thank you for letting me talk, and um, it's my honor to get to talk to you guys today. Um, and um, I hope you enjoy the talk. And um, so basically this talk came about about three years ago. I gave it as a as to become an associate judge. As Miltoniopsis, which I'm talking about, would
But if I bring that inside, I'll kill it immediately. It just, it wants to be in nature.
Yes.
Well, bring
So she's had a lot of luck with airflow too, if you didn't hear her in the back.
airflow.
โอเค จบไปแล้วนะคะกับเอ่องานอีเวนต์เล็กๆ งานเล็กๆ น้อยๆ ที่เราก็ได้เงินเล็กๆ น้อยๆ <laughs> จริงๆ ก็คือขายดีเพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวนะที่ขายได้ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ประสบการณ์ใหม่ๆนะของการได้มาใช้ชีวิตอยู่บนฮาวายเนาะไม่เคยมางานอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่เคยแบบรู้เรื่องกล้วยมงกล้วยไม้อะไรเลยนะ ส่วนนะตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านกันนะคะ ก็ถึงเวลาแล้วเพราะว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยเอ่อเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เอ่อ shopping mall เขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆมันคือคล้ายๆกับเป็นห้างคล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตอะคล้ายๆกับโลตัสบิ๊กซีบ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าที่นั่นมีอะไรขายบ้างไป
What does lek lek linoy mean?
A little bit.
A little bit.
ถึงแล้ว
Here, do you need anything?
I don't need clothes shopping right now.
What about anything else, like for your personal stuff? More paint colors, more.
Um, I mean, can you take me to the like skincare stuff?
Yeah, well, that's all the way up in the front, right? Okay, let's go there.
Yeah, can we go there?
Yeah, yeah, let's go.
คือวันนี้มี plan ว่าจะแบบ คืออยากได้สกินแคร์ใหม่ เพราะรู้สึกว่าหน้าตัวเองเลวมาก ค่อยได้ดูแลตัวเองเลยหลังๆอ่ะ คือที่นี่มันก็จะไม่ได้มีแบบสกินแคร์อะไรที่มันแบบเยอะแยะมากเหมือนอีกห้างหนึ่งแต่ว่าเราก็จะหามันจนได้ไง อืม ขนมที่นี่ก็คือแบบเยอะมาก เยอะแบบเยอะเยอะเยอะเลยอะชอบแล้วคือห่อเบ้อเร่อเลยนะ มีแคบหมูด้วย Yellow Green แล้วก็มี Red Curry ด้วยนะ เป็นยี่ห้อแม่พลอยนะคะ ถ้าใครจะมาฮาวายไม่ต้องกลัวนะคะ ที่นี่มีเคอรี่ขาย แต่ว่าราคาก็จะแพงหน่อยแค่นั้นเอง อันนี้เป็นปลาหมึกในกระป๋อง เราจะลองซื้อไปดู ไม่เคย ไม่เคยเห็น อันละหนึ่งเหรียญกับอีกสิบแปดเซนต์มีชาไทยด้วยนะ จบไปแล้วกับการซื้อของเข้าบ้าน เดือนละสองครั้งของเรานะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งยิ่งใหญ่ <laughs> คือของที่บ้านหมดเกลี้ยงเลยเราตอนนี้เรากำลังจะไปอ๋อมีแบบนัดกินข้าวนะคะวันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ nice dinner กับคุณสามีนะคะ เขาผู้นี้นะคะเป็นคนเอ่อ booking เอ่อ special dinner ของเราในคืนนี้แล้วนะคะ <laughs> ดีใจค่ะไม่ต้องทำกับข้าวแล้วค่ะทำแบบงูงูปลาปลามากเลยเขาน่าจะเบื่อฝีมือเรา <laughs> โอเค แต่ว่าฝ้ายไม่เคยไปที่นั่นนะ ก็ไม่รู้ว่า ร้านที่นั่นเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้ไปดูพร้อมๆกันเนี่ยแหละดูดิดูแดดดิ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่เอ่อที่ร้านอาหารเลยแล้วกันนะคะ โอ๊ยตายแล้วแดดร้อนมากทุกคนดูดิ เปรียงปร่าง
Town, and I thought they were Indian.
โอเค
Well, they were Indian food. I know they were. So
โอเค ถึงแล้ว
India, though, and Nepal are really close together, right?
อื ม อืม
Nepal is just north of India.
อืมแต่
So.
อืม ตอนนี้เราก็มาถึงเขาเรียกว่าตรงเนี้ยคือเป็นแบบ downtown นะในเมืองที่เราอยู่นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบย่านแบบว่า ย่านนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยตรงข้างหลังของเราอ่ะก็คือ
Here, you can future car.
เป็นแบบเป็น bay เห็นปะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นทะเลเป็น ocean อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปร้านอาหารที่เราจองไว้ก็คืออยู่ไม่ไกลนะคะทุกคนอ๋อ this restaurant oh so many people
Not, we'll go down to the beach bar or something.
คนเยอะมาก อายคนว่ะดูอยู่ข้างหน้าเยอะมากนะ คนเยอะมากนะ เยอะแบบเยอะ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 อะคือเราจะนั่งรอกันที่บาร์ก่อนใช่ไหมแล้ว เพราะว่ามันยังไม่ถึงแบบช่วงเวลาที่จองไว้ใช่ปะเราจะนั่งแบบดื่มกันที่บาร์ก่อน แล้วทีนี้ก็คือร้านนี้เขาก็แบบว่า ถ้านั่งที่บาร์ก็ต้องตรวจบัตรประชาชนแล้วคือเนี่ย ก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา ไม่ได้เอาพาสปอร์ตอะไรมาเลย คือฝ้ายลืมฝ้ายอะลืมลืมหมดเลย แล้วก็จะโชว์รูปให้เขาดูจากโทรศัพท์แฟนก็คือแบบไม่ได้จะต้องเป็นแบบว่าเป็นก๊อปปี้หรือว่าเป็นแบบพาสปอร์ตเท่านั้นเป็นของจริงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องออกมาหาอะไรข้างนอก <laughs> ร้าน <laughs> I'm sorry babe
Well, whatever. You're the one who can't drink. I can drink. I'm I'm okay.
<laughs>
But you're the one who can't drink.
ก็ก็ ไม่รู้ว่าจะแบบ
<laughs>
พอพอกลับเข้าไปอีกพอได้นั่งที่โต๊ะอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่าสำหรับตัวฝ้ายนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็กินน้ำเปล่าเอาละกัน แล้วก็ค่อยมาหาดื่มข้างนอกเอาเนาะเซ็งเนาะ <laughs> มีร้านอาหารเวียดนามอยู่ข้างหลังเรา
And that place, Pescator, that used to be a really good
<sighs> เออ
Italian joint. Looks like they're shut down now.
อืม
That's too bad. Oh well.
เฮ้ยเข้ามาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ร้านนี้ก็แบบไม่ใช่ร้านอาหารก็จะเป็นแบบบาบาร์ได้ดื่มแล้ว Fine. เรากลับมาที่ร้านเดิมที่เรา maybe my face look young.
No, they don't care though. They said the age doesn't matter.
Well, I don't care. So okay, anyway เรากลับมาที่ร้านเดิมที่ที่เขาจะขอเช็คบัตรประชาชนแบบเช็คอายุของเราก่อนที่จะสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ปะตอนแรกคือแบบมันก็ fine เว้ยแล้วเขาก็แบบเราก็สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วใช่ปะแล้วทีนี้พอเราสั่งไปเสร็จใช่ปะเขาก็แบบกลับมาถามเราอีกทีว่ามีแบบ ไอ ดี ไหมมีแบบว่าอะไรอย่างนี้ไหมเราก็เลยโอเค ถ้าสมมติว่าแบบจะต้องเช็ค ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่มีมาใช่ปะมันก็กินน้ำเปล่าก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไร ก็หวังว่าจะอาหารจะอร่อย แต่พนักงานเสิร์ฟน่ารักมากนะ ร้านคือแบบคนเยอะมากแล้วก็ แลดูวุ่นวายอ่ะ แบบอยู่กลางสี่แยกแล้วก็ร้านคนเยอะตลอดเวลา เพราะว่าเราเคยเดินผ่านร้านนี้แบบสามสี่รอบแล้วก็ยังแบบคนเยอะตลอด เพราะว่าต้องจองก่อนนะ ก่อนที่จะมาที่นี่
It's okay. You're not gonna get carded the next place we go to, so don't worry about it.
I'm fine.
Here, take mine because I have I have a spoon.
อืม อืม ออกมาจากร้าน Pineapple แล้วนะ ก็กินไม่หมดห่อกลับบ้าน เพราะว่า มันไม่อร่อย คือมันเยอะแต่ว่ามันแบบมันไม่อร่อยนะคะ เราไม่ค่อยได้แบบประทับใจร้านนี้กันสักเท่าไหร่นะ ไม่ได้แบบว่า คือคนมันเยอะมาก เราก็คิดว่ามันจะแบบ เฮ้ยมันต้องดีแน่ๆเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบประทับใจอะอาหารก็ไม่ได้แบบว่า ว้าวอะไรขนาดนั้น ถ้าใครจะตามมาก็ลองมาได้นะคะ แต่ก็ไม่แนะนำเนาะ <laughs> คือเฉยๆอะเพราะว่าโซนส่วนมากที่นี่ก็คือแบบเป็นแบบนักท่องเที่ยวใช่ปะเขาก็มากินแค่ครั้งเดียวแต่ถามว่าเราจะมาอีกครั้งหนึ่งไหมเราก็ไม่มาแล้วนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราน่าจะไปหาของหวานกินกันแหละ
Let's go get some chocolate.
This one.
<laughs> ร้านที่สองที่แบบตรวจบัตรตรวจอายุนะ โอ้ยอีดอก <laughs> กูจะไม่แดกแล้ว เลิกดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มันเป็นความผิดของเราเองเนี่ยแหละที่เราไม่ได้เอาบัตรประชาชน เราไม่ได้เอาพาสปอร์ตมา Well, we just go to the place that they don't check my I D card.
I guess we'll go back there.
<laughs> เพราะฉะนั้นเรา จะกลับไป
We'll have one drink and we'll go home.
เพราะฉะนั้นเราจะกลับไป
I, I feel like this night is just like not working out.
ร้านเดิมที่เราดื่มตั้งแต่ตอนตอนแรกนะ <laughs> กลับมาเจอกันเลย สรุปก็คือกลับบ้านดีกว่านะคะ เพราะว่าหมดอารมณ์กับการไปดื่มต่อ ก็เลย เออกลับบ้านดีกว่าไม่เอาละ
We just hang out over there.
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้เราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มีเวลาถ่ายเลยเลยเนาะก็คือออกมาข้างนอกเลยแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จปั๊บตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงสี่สิบนะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ฟาร์มของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาตัดต้นไม้ใหญ่นะ ถึงฟาร์มแล้วนะคะทุกคนก็นี่ก็เป็นความคืบหน้าของฟาร์มเรานะ นี่ ภูมิใจมาก <laughs> พริกนะ พริก นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ Hawaiian Hawaiian chili อ่ะ แต่มันคล้ายๆกับพริกกะเหรี่ยงบ้านเราเลยเนาะ ส่วนนี้เขาบอกว่าเป็นพริกไทยนะ เป็นพริกของไทย ดูดิ มีอยู่สองต้นนะ นี่ แล้วก็นี่จ้ะมะละกอ ต้นกล้ามะละกอนะ ที่แยกออกมาจากตรงตรงนู้นนะ เป็นคนแบบจากที่แบบอยู่กรุงเทพแล้วแบบไม่ได้เคยปลูกต้นไม้เลย ไม่ปลูกต้นไม้เลย ตั้งแต่เรียนจบป หก เรียนจบอะไรวะ ตั้งแต่ปลูกถั่วงอกตอนปสามหรือไงนี่แหละ นี่ ถั่วจ้ะ เห็นไหมมีฝักแล้วนะ นี่ นี่ต้นหอม นี่ โหระพา จากที่แบบว่า ไม่เคยปลูกอะไรเลยนะ ไม่ปลูกเลยจริงๆ
Banana bread, and then just another minute on yours.
Alright, thank you. อู้เราแวะที่ร้าน ร้านเบเกอรี่ที่แบบชอบมาก อันนี้ที่เราสั่งมานี่คือแบบเป็นเมนูโปรดเลยนะ เป็นแบบว่า เค้กกล้วยหอม โคตรอร่อย ก็เลยแบบติดใจก็เลยต้องมาอีกนะ อืม ฮะ
Go ahead.
Hot.
Yeah.
Hot. It's really hot. อืม ร้อนเขาแบบอุ่นมาให้
Okay, here you go.
All right.
อืม
Thank you.
Have a great day.
Thank you.
No, I have some. No, I have Polysema by Macranthum, Macrophylla. Where do your kids live?
อืม
Good, yeah.
วันนี้เรามากินข้าวกลางวันอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหารเม็กซิกัน อร่อยมาก
Cheers, everyone.
Made hot sauce?
Yeah.
Thank you.
Is that a, is that a postman was the uh, father or?